โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการ spoil patch ใหม่นะครับที่กำลังจะปรับในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ของเราพร้อมกับฮีโร่ใหม่นะครับทีรินะฮะก็ของไต้หวันเนี่ยเขาอัพกันไปแล้วนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า patch ใหม่เนี่ยปรับอะไรกันบ้างนะครับดอยขอเริ่มจากเรื่องที่มัน basic ที่คนอยากรู้ก่อนเรื่องของ balance ฮีโร่แล้วกันจริงๆในเกมมันปรับเยอะเหมือนกันแต่ขอเริ่มที่ balance ฮีโร่แล้วกันนะครับ balance ฮีโร่เนี่ยขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับที่ทาร่าเนาะทาร่านะครับปรับใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ย passive ของทาร่านะครับทาร่าเนี่ยพอใช้ skill จะเสียเลือดแล้วก็จะรีเลือดถูกไหมแต่ถ้าเกิดทาร่าใช้ skill ต่อไปมันก็จะนับการ process การเสียเลือดและรีเลือดใหม่แต่แรกไม่ได้สามารถทับซ้อนกันได้ อันนี้ปรับใหม่มาทาร่าจะสามารถเสียเลือดแล้วก็รีเลือดแล้วก็สามารถใช้แบบทับซ้อนได้พูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยทาร่าเวลามันรีเลือดด้วย passive แบบมันรีไม่ค่อยเยอะแบบเราใช้สอง skill ต่อกันเนี่ยมันก็รีแค่แบบทีละจังหวะหรือทีละจังหวะ อันนี้ถ้าเรากดสาม skill ต่อกันเนี่ยมันก็สามารถฟื้นฟูแบบหลายเปอร์เซ็นต์ได้เพราะงั้นเรามองว่าการปรับแบบใหม่เนี่ยก็ทำให้ทาร่าสามารถรีเลือดได้แบบรัวมากขึ้นเวลาใช้ skill ต่อเนื่องแล้วก็เป็นการ buff ที่ดีเหมือนกันสำหรับ patch นี้ของทาร่านะก็ต้องรอดูเลยว่ามันจะรีเลือดได้ดีมากขึ้นแค่ไหนสำหรับการปรับใหม่อันนี้นะครับสั้นๆต่อมาที่ตัวของทอนนะครับก็โดยสรุปสั้นๆ และการสำหรับคนที่เกียจฟังนานนะครับก็ nerf กระสุนฟ้านะครับให้อ่อนลง <laughs> เออน่าจะเป็นทุกคนทุกคนน่าจะชอบแหละดอยก็ชอบนะดอยรู้สึกมันโกงไปหน่อยโอเคมาดูว่าปรับกันอะไรกันบ้างนะครับดอยขอโฟกัสที่กระสุนฟ้าก่อนกระสุนฟ้าของทอนนะครับเมื่อก่อนเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน แล้วก็ถ้ายิงเป้าแรกเนี่ย damage จะเหลือแค่ ศูนย์จุดแปด ถูกไหมแล้วก็พออัพ skill ไปเรื่อยๆเนี่ยกระสุนฟ้าเนี่ยจะ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น หนึ่งจุดหก ซึ่งแรงมากนะครับ หนึ่งจุดหก คือแรงมากนะอันนี้ปรับใหม่ครับไม่ว่าจะยิงยังไงใส่กี่นัดจะ damage จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เอ ดี ตลอดนะครับมีแค่เป้าที่เรายิงที่จะคีได้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป้าที่เรายิงคีได้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นพูดง่ายๆคือ damage มันโดนหารครึ่งนั่นแหละถ้าเมื่อก่อนมายิงได้แรงมากสุดคือ หนึ่งจุดหก ตอนอัพเวล skill เต็มถูกไหมเพราะงั้นไม่ว่าจะเวลอะไรก็ความแรงก็อยู่แค่ ศูนย์จุดแปด นะครับเหมือนเวลหนึ่งนั่นแหละเพราะงั้นก็จะยิงกระจายได้เบามากนะครับอ่าแล้วก็ระยะการกระจายเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่ สาม เมตรถึง หก เมตร อันนี้ปรับใหม่จะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรถึง สี่จุดห้า เมตรนะอันนี้ส่วนของ skill หนึ่งพูดง่ายๆคือมันจะยิงกระจายใส่ สอง นัดเท่านั้นนะครับอ่าจาก patch ที่แล้วก็กระจายน้อยลงนะครับเพราะงั้นก็จะกระสุนฟ้าของทอนแบบไม่สไลด์ยิงเนี่ยก็จะเล่นยากมากๆนะครับในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยกระสุนม่วงได้รับการ buff มานิดนึงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันยิง damage อยู่ที่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ตามจำนวนกระสุนนะครับแล้วก็เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่งร้อย พลังโจมตี อันนี้ปรับใหม่กลายเป็นเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ เจ็ดสิบห้า พลังโจมตี ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะนะครับแต่ว่ามัน buff มานิดเดียวเองก็ต้องรอดูว่ามันจะแรงแค่ไหนสำหรับกระสุนม่วงที่มัน buff มาให้นะครับโอเคมาดูท่า nerf ที่เจ็บที่สุดของทอนคือ skill สองนะครับ skill สองทอนครับส่วนแรกที่โดน nerf คือเรื่องของระยะยิง เมื่อก่อนเวลาทอนสไลด์เนี่ยทอนจะยิงไกลขึ้น หนึ่งจุดห้า เมตรเนาะทำให้ทอนเนี่ยมันสามารถยิงนอกป้อมได้ยิงไกลเกิน skill ได้นะครับอันนี้ปรับใหม่คือไม่มีระยะยิงให้แล้วนะครับก็คือยิงเท่าแบบยิงปกตินั่นแหละเอ่อเรียกว่าไม่ใช่ไวโอแล้วไม่ใช่ม้วนยิงไกลแล้วเป็นแบบสไลด์ยิงปกติเลยนะครับเป็นเหมือนสลิมเป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่กระโดดได้เฉยนะครับเหมือนแบบแวนมี flicker feel นั้นจริงๆ ในส่วนของกระสุนม่วงก็เหมือนกันสเกลมันคูณเปลี่ยนจากคูณ หนึ่งร้อย damage กลายเป็นคูณ เจ็ดสิบห้า พลังโจมตีแทนก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะยิงแรงขึ้นแหละกระสุนม่วงนะครับส่วนสีฟ้านะครับระยะการยิงกระจายถ้าเกิดเป็นสไลด์ยิงยังคงเท่าเดิมยังคงอยู่ที่สามเมตร สี่จุดห้า เมตร แล้วก็หกเมตรเหมือนเดิมถ้าสไลด์ยิงยังกระจายกว้างเหมือนเมื่อก่อนได้นะครับแต่ damage นะครับเหมือนเดิมเลยเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเวลแรกเนี่ยมัน damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เป้าหลักถูกไหมแล้วก็มันจะ damage มันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดหก นะครับตามจำนวนกระสุนที่ใส่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลเวลของ skill หนึ่งเต็มเนี่ยก็จะเพิ่มทำให้กลายเป็น สามจุดสอง เท่าได้นะครับก็คือจะแรงมากๆ สามจุดสอง เท่าของพลังโจมตีเลยก็คือแบบเหมือนพลังโจมตีเท่าไหร่ก็คูณสามครับคือค่อนข้างจะแรงมากแล้วก็ถ้าเกิดปรับใหม่นะครับก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดหก นะครับก็ดอยคูณให้ง่ายๆแหละครับก็คุยง่ายๆ damage เหลือครึ่งเดียวจากเมื่อก่อนที่เคยทำได้ครับยิงเมื่อก่อนเคยยิงได้เท่าไหร่ก็ยิงเหลือครึ่งเดียวสมมติเมื่อก่อน late game ยิงกระจายได้สัก สามพัน ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะคิดง่ายๆเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดยิงนะต่อไปที่ไม่ได้เป็นสไลด์ยิงก็จะเหลือแค่กว้างแค่ สี่จุดห้า เมตรแล้วก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดแปด คือเบาลงอีกนะครับมันก็จะเบาลงไปเยอะเลยมันจะไม่แบบยิง สองสาม นัดแล้วตายมันจะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะแบบต้องยิงหลายนัดหน่อยอะถึงจะศัตรูจะล้มแต่มองว่ามันก็แฟร์ดีแต่ก็ทำให้สายเนี้ยไอสายกระสุนฟ้าเนี่ยน่าจะเล่นไม่ได้เลยอันนี้คิดว่าไม่น่าจะเล่นง่ายนะเพราะเนื่องจากไอระยะยิงเนี่ยมันหายไปเนาะมันเราไม่สามารถสไลด์ยิงได้ระยะเดิมแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่คือแบบต่อให้มันจะเบาหรือแรงอะแต่มันสไลด์ยิงฟรีมันก็ถือว่าใช้ได้ไงปลอดภัยอันนี้คือสไลด์ยิงแล้วคือต้องเข้าระยะการยิงของ carry อีกฝั่งนะครับเพราะเราสไลด์เข้าไปเนี่ยระยะยิงเราแค่เจ็ดเมตรนะเพราะงั้นอาจจะโดน carry ฝั่งยิงสวน mage อีกฝั่ง stun สวนได้ก็ต้องคิดดีๆนิดนึงการสไลด์ยิงนะครับส่วนหนึ่งที่เขา buff มาให้ในเรื่องของท่าสองจังหวะการสไลด์เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไม่มีกระสุนเนี่ยแล้วเราสไลด์เนี่ยมันจะเป็นการเติมกระสุนถูกไหมอันเนี้ยไม่ว่าเราจะมีกระสุนอยู่ไม่มีกระสุนเราจะสไลด์แล้วเติมกระสุนทันทีแล้วได้รับผลของ skill สองทันทีนะครับก็คือพูดง่ายๆคือสไลด์ตอนไหนก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะเรียกว่าอยากสไลด์ตอนไหนก็สไลด์เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดกระสุนหมดแล้วสไลด์มันจะไม่ได้ผลของการยิงไกลอันนี้สไลด์ตอนไหนก็ได้เติมกระสุนเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับผลพิเศษของเซตกระสุนที่เราใส่ด้วยนะครับก็เรียกว่าเล่นง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ยิงไกลนั่นแหละดอยว่าก็ไอ้ส่วนที่ยิงไกลน่าจะเจ็บมากกว่านะครับก็โดยรวมขอสรุปในเรื่องของ Thorne นะครับดอยว่าไม่สามารถเล่นเซตสีฟ้าได้แล้วนะครับเล่นสามฟ้าเหมือนเดิมน่าจะไม่โกงน่าใช้ต่อได้เฉยแล้วก็เนื่องจากระยะยิงไม่ไกลการสไลด์เข้าไปยิงสีฟ้าต่อศัตรูถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงเมื่อก่อนมันสามารถสไลด์ยิงป้อมได้ไงมันมันไกลแล้วก็กระจายไกลด้วยทีนี้สไลด์เข้าไปยิงเนี่ยต้องสไลด์ตรงเข้าไปแล้วดอยว่าอาจจะโดนสวนได้ต้องระวังนิดนึงในการใช้งานนะครับต้องไปรอหวังกับไอ้กระสุนม่วงอ่ะดอยว่ากระสุนม่วงมันต้องแบบอาจจะต้องยิงสามนัดตายจริงๆอ่ะถ้าสามนัดแล้วศัตรูไม่ตายอาจจะเหนื่อยหน่อยเนื่องจากมันไม่มีระยะยิงที่ไกลแล้วอาจจะเล่นยากนะครับก็ต้องรอดูเลยสับ Thorne นะพูดยากเหมือนกันนะสับตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับโอเคมาต่อที่ตัวที่โดน nerf ตัวต่อมาอย่าง Xeneil ครับ Xeneil Xeneil เนี่ยก็หนักๆเลยนะครับก็อยู่ที่ passive นะครับตอนแรกนะ passive โดน nerf damage นะจากปกติเนี่ยสร้าง damage ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ถึง หกเปอร์เซ็นต์ก็ nerf Xeneil ในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็นเท่าเดิมเนี่ยตอนเวลเก้าเนาะก็คือนานมากเวลเก้านะครับก็เกือบกลางเกมแล้วพูดง่ายๆคือ Xeneil ต้นเกมทำ damage ได้น้อยลงจาก passive นะครับเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็โดน nerf ในเรื่องของจำนวนโล่นะโล่ช่วงต้นเกมเนี่ยโดน nerf ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อโล่หายไปหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยนะเวลแรกเหลือแค่สามร้อยถึงแปดร้อยนะเมื่อก่อนเนี่ยสี่ร้อย ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่สิบ นะครับเวลสุดท้ายนี่หายไป สามร้อยสี่สิบ เลยนะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์เดียวซึ่งน้อยมากนะครับเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์เดียวเพื่อเปรียบเทียบกับค่าที่หายไปค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมแล้วก็ late game ด้วยดอยเลยมองว่าโล่น้อยลงนะครับต้องพึ่งของมากขึ้นถึงจะได้โล่เท่าเดิมนะครับอ่ะที่หนักที่สุดสำหรับ Xeneil น่าจะเป็นท่าสองนะครับ ซี ซี ท่าสองกระโดด knock up ของเขาเนี่ยโดนเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิจาก หนึ่งจุดสองห้า นะครับหายไป ศูนย์จุดห้า เลยนะดอยมองว่าตรงนี้มันทำให้ตัวของ Xeneil มันเสียความขลังไปเนื่องจากตัวมันเป็นตัวที่มี ซี ซี น้อยมากอยู่แล้วต้องยอมรับว่าน้อยมากจริงในฐานะแท้งนะครับทำให้ตรงนี้น้อยลงไปอีกดอยมองว่ามันก็แทบจะกระโดดเหยียบใครไม่ลอยแล้วครับตอนนี้แบบถ้าฝั่งมีรองเท้ากับ ซี ซี น่าจะลอยแป๊บเดียวจริงๆนะ ศูนย์จุดสี่ วิอะไรเงี้ยซึ่งดอยมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับสำหรับการโดน stun อย่างนี้น่าจะแบบแรงลดเยอะมากนะสำหรับ Xeneil แบบไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบอาจจะยังเด่นอยู่แค่เรื่อง ulti นะครับนอกนั้นดอยว่าเฉยๆมากคือแบบมันพึ่งตัวเองไม่ได้หนักเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนมันพึ่งตัวเองได้ดีมากๆสำหรับ Xeneil ก็ข้อดีอย่างเดียวของ Xeneil ก็คือ damage อาจจะดีขึ้นในช่วง late game แล้วก็เกาะเยอะขึ้นในช่วง late game แต่ว่าในช่วงแบบต้นเกมช่วงที่ทำเกมได้ของมันเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วดอยว่าโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องรอติดตามนะสำหรับ Xeneil นะครับประมาณนี้แล้วก็มีฮีโร่ใหม่เข้าอย่างทีดีเนาะแต่เดี๋ยวค่อยรีวิวทีเดียวนะครับต่อมาครับเรามาดูเรื่องของไอเทมป่าปรับใหม่กันบ้างครับก็จะมีผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาอยากให้ตัวของ jungle เนี่ยมันเก่งไวขึ้นเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย jungle กว่ามันจะเก่งเนี่ยมันต้องรอเก็บ stack ของป่าจนครบก่อนของป่าถึงจะเริ่มดีทีนี้เขาเลยปรับใหม่มาให้ของป่าเนี่ยมันมีแบบพวก stat มาดีๆเลยตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของสเกลของการเก็บ stack ลงนะครับเล็กน้อยอย่างเช่นไอเทมขวานอ่ามีดฟาร์มชิ้นเล็กเนี่ยก็ได้พลังโจมตีมาสิบหน่วยทันทีเลยตอนซื้อพูดง่ายๆคือป่าจะฟาร์มไวขึ้นนิดหน่อยแหละนะง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นพอเป็นของขั้นสองเนี่ยก็จะได้ stat ที่ดีขึ้นมาเลยทันทีไม่ต้องรอเก็บ stack อย่างเช่นดาบฟาร์มก็ได้รับพลังโจมตีมายี่สิบนะครับแต่ว่าต่อ stack เนี่ยก็ลดลงจากสองหน่วยเหลือหนึ่งหน่วยพูดง่ายๆคือซื้อเสร็จก็ได้พลังโจมตีเลยง่ายๆนะครับเหมือนขวานอย่างเงี้ยถ้าออกขวานมาเนี่ยจะได้รับก้อนไฟเผามา damage ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแปด ต่อวินาทีนะครับถ้าเป็น creep ก็จะเผาแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้เลือดน้อยลงต่อ stack เนาะก็เป็นการแบบ buff ทำให้แบบว่า stat ช่วงการซื้อไอเทมอันนี้มามัน spike ขึ้นมาทันทีนะครับอย่างเช่นของเวทก็จะได้รับพลังเวทสี่สิบหน่วยทันทีแล้วก็ลดพลังเวทต่อ stack อย่างตัวธนูก็จะได้รับพลังโจมตีทันทีแล้วก็ได้รับตีเร็วน้อยลงนิดนึงอะอะไรประมาณนี้มาดูที่ไฮไลท์ของไอเทมที่ปรับใหม่ก็คือตัวของ Soul Reaver นะครับ Soul Reaver เนี่ยได้รับการเอาตัวของ buff ตีใกล้ออกเนาะที่ buff เปอร์เซ็นต์ตีใกล้ออกนะครับอ่าเอาออกนะครับสับตัวตีใกล้เท่านั้นเปลี่ยนใหม่นะครับได้รับพลังโจมตีแปดสิบหน่วยทันทีนะครับแล้วก็สามารถเก็บ stack ต่อ damage ได้เหลือแค่หนึ่งนอกจากสองเหมือนเดิมนะครับได้รับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแล้วก็ได้รับค่าเจาะเกราะหกสิบหน่วยเยอะนะครับค่าเจาะเกราะหกสิบหน่วยถือว่าเป็นไอเทมที่น่าสนใจขึ้นมากแล้วดอมองว่าการที่ไอเทมป่าให้ค่าเจาะเกราะมาเนี่ยตัวที่เป็นสาย Soul Reaver เลยตัวน่าจะเก่งขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวที่เล่นสาย Soul Reaver ส่วนใหญ่มักจะออกคู่กับ Broken เป็นหลักอยู่แล้วนะครับดอยมองว่าการที่มันปรับอย่างนี้มามันทำให้อาจจะเล่นคู่ Broken ได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราอาจจะได้เห็นอ้อยเก่งมากขึ้น แเห็นคิวเลนที่เก่งมากขึ้นอะไรอย่างนี้ได้นะครับหรือตัวอะไรก็ตามที่เล่น Soul Reaver เป็นหลักอยู่แล้วเดาว่าสาย burst กำลังอาจจะกลับมานะเพราะมันมีไอเทมแบบส่งเสริมมากขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับ Soul Reaver นะน่าติดตามมากๆสำหรับ stat จกเกาะหกสิบหน่วยนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ขวานกันบ้างครับขวานเนี่ยปรับใหม่มาได้เลือดทันทีหกร้อยหน่วยนะครับเมื่อก่อนมันจะได้แค่สามร้อยห้าสิบนะแต่เกราะเนี่ยโดนลดเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อก่อนได้เกราะสองร้อยนะครับดอยมองว่าอันเนี้ย stat โดน nerf นะครับโดน nerf ก็แล้วก็ได้เลือดต่อ stack เหลือแค่ยี่สิบแล้วก็ขวานก็ได้เลือดประมาณเดิมแหละไม่ต่างจากเดิมเยอะนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือเรื่องของเกราะเนาะดอยมองว่าขวานขั้นสองอ่ะเก่งนะครับแต่ขวานขั้นสุดยอดเนี่ยมันดอยว่าเฉยๆอ่ะดอยว่ามันไม่ได้เก่งเท่าไหร่อาจจะอ่อนลงด้วยซ้ำจากการโดน nerf เกราะเนาะประมาณนี้ส่วนโลกิเคิร์ดก็ได้พลังเวทมาทันทีหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยนะครับก็ดีขึ้นนะแต่ว่าเหมือนเดิมครับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมได้ลด cooldown ไม่ได้มีอะไรปรับส่วนธนูตีไวนะครับธนูฟาร์มก็ได้รับพลังตีมาเป็นสามสิบหน่วยตีเร็วเพิ่มขึ้นกลายเป็นยี่สิบห้าหน่วยทันทีนะครับแล้วก็ stack ตีเร็วเนี่ยลดลงนิดหน่อยนะครับเรามองว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับก็เฉยๆนะสำหรับการปรับธนูไม่ได้แบบ buff อะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับที่หลักๆที่ดอมว่าน่าสนใจก็เป็นเรื่องของ Soul Reaver กับขวานนี่แหละที่โดน nerf นะครับก็ Soul Reaver buff เยอะส่วนขวานก็ nerf เยอะเหมือนกันประมาณนี้แล้วก็มีการปรับไอเทม roam นะครับไอเทม roam เนี่ยก่อนเนี่ย stack ของไอเทม roam เนี่ยจะเต็มตอนแปดนาทีนะครับอันนี้ปรับใหม่ stack ของพวกแบบได้เลือดได้พลังโจมตีได้พลังเวทอะไรเงี้ยมันจะเต็มตอนสิบนาทีแทนนะครับเพราะงั้นก็จะต้องรอเวลานานขึ้นหน่อยแล้วก็พวกแบบ stat อะไรเงี้ยของไอเทม roam ขั้นสองก็คือขั้นที่ยังไม่มีกดใช้งานเนี่ยก็จะโดน nerf อย่างเช่นลด cooldown เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นพวกพลังเวทหรือพลังโจมตีที่เบาลงนิดหน่อยนะครับถ้ายังออกไม่เต็มซึ่งออกเต็มมันเหลืออีกแค่สามร้อยมันเขียนว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยเลเวลสามเนี่ย stat ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเพราะงั้นดอยมองว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับแค่มี stack เต็มตอนสิบนาทีเนี่ยที่มีผลเยอะนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็มีอีกข้อนึงเกี่ยวกับของ roam เมื่อก่อนเนี่ยของ roam เนี่ยมันจะตัดเงินเราเนี่ยหรือตัดเงินคนใช้งานเนี่ยแปดนาทีนะครับแบบว่าเวลาเดินไปหาเพื่อนเดินไป tag เพื่อนอะไรเงี้ยมันจะทำงานแค่แปดนาทีที่จะไม่ดูดตังค์เพื่อนอันนี้ปรับใหม่ครับของ roam จะดูดตังค์เพื่อนตอนสิบนาทีแทนก็เรียกว่าโดน nerf ไหม roam เรียกว่า roam จะทำหน้าที่เป็น roam แบบ support เพื่อนดีขึ้นถึงสิบนาทีแต่ก็จะจนนานขึ้นถึงสิบนาทีเช่นกันก็น่าทำให้ roam สายแบกหรือ roam แบบพวก roam ปลอมเล่นยากมากขึ้นเพราะมันดูดตังค์แบบก่อนจะดูดตังค์ได้จริงๆหรือใช้ตังค์ได้จริงๆเนี่ยหาตังค์ได้จริงๆเนี่ยก็แบบนู่นอ่ะสิบนาทีนะครับประมาณนั้นก็ roam แบบ roam ที่จะหาตังค์ก็จะรวยยากหน่อยนะครับประมาณนี้สำหรับสาย roam โอเคนะครับจบกันไปแล้วสำหรับเรื่องของไอเทมแล้วก็ฮีโร่นะครับทีนี้มาต่อเรื่องของพุ่มกันบ้างนะครับอันนี้ค่อยๆไปช้าๆนะครับพุ่มใหม่นะครับเลนมังกรนะครับเลนมังกรจะมีพุ่มใหม่ขึ้นมานะครับเมื่อก่อนพุ่มมันจะอยู่ตรงเมาส์ที่ดอยชี้นะตรงนี้นะครับอันนี้ปรับใหม่พุ่มของเลนมังกรเนี่ยจะมีพุ่มเรียกว่าพุ่มติดกันสองพุ่มนะพุ่มเข้าเลนหนึ่งอันพุ่มที่ขาเข้าเลนหนึ่งอันถูกไหมแล้วก็พุ่มขาออกเลนอีกหนึ่งอันนะครับก็จะทำให้พุ่มเพิ่มขึ้นนะเมื่อก่อนจะมีแค่สองพุ่มถูกไหมอ่าเมื่อก่อนจะมีแค่พุ่มตรงนี้ตรงเดียวฝั่งเดียวถูกไหมอันนี้มีสองฝั่งแล้วก็จะทำให้การ gank ของทั้งสองเลนเนี่ยดอยว่าแบบ balance มากขึ้นไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบมากไปหรือเสียเปรียบมากไปก็จะคล้ายๆกันมากขึ้นอ่าทีนี้ก็อาจจะทำให้พวกตัวดักพุ่ม การเดินเก็บลายเดินจะสำคัญมากขึ้นการดักพุ่มก็จะน่าน่ากลัวมากขึ้นนะครับเพราะจะมีพุ่มเยอะมากในเลนข้างเนาะส่วนตรงข้างแม่น้ำของเลนมังกรเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะนะครับอ่ะเนี่ยเพิ่มพุ่มของเลนมังกรก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็เป็นพุ่มตรงนี้แล้วก็มีติดกับแง่งตรงนี้นะครับอ่ะการตีมังกรก็ต้องระวังพุ่มตรงนี้มากขึ้นนะเมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมความน่ากลัวก็จะมากขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้ส่วนพุ่มเลนกลางนะครับก็จะไม่มี L แล้วนะครับไม่มี L แล้วเพราะมันไม่มี L มันกลายเป็น I แทนนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็น L shape นะครับอาจจะมีแง่งตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีแง่งตรงนี้ขึ้นมาไม่มีแล้วกลายเป็นพุ่มอย่างนี้แทนซึ่งทำให้การดักพุ่มแบบเลนกลางเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะการเดินเข้าพุ่มเลนกลางทำได้ยากขึ้นเมื่อก่อนมันจะมีแง่งตรงนี้สามารถเดินเข้าแบบเนียนๆตรงนี้แอบมองไม่เห็นได้ทีนี้เวลาจะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีโอกาสเห็นได้แล้วชัดๆว่ามีคนแอบเข้าพุ่มนะอะไรเงี้ยมันจะเห็นง่ายถ้าเราไม่ได้ยืนแบบชิดแม่น้ำมากไปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็นี่พุ่มคือพุ่มเลน Dark Slayer นะมันก็จะเป็นแบบเส้นยาวๆมาเลยทั้งสองกำแพงนะครับก็บอกเลยว่า offlane เนี่ยถ้าไม่แข็งจริงโดน gank ง่ายมากนะเพราะว่าแบบมันสามารถมีคนเดินมาเติมตรงนี้ง่ายมากจากทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็คือแบบเดินแอบพุ่มเข้ามานี่คือไม่รู้เรื่องเลยเมื่อก่อนมันมีแค่ฝั่งนี้ถูกไหมคนที่แบบได้เปรียบก็คือฝั่งที่อยู่ฝั่ง Dark Slayer เนี่ยก็สามารถเดินมาเติมง่ายเข้าพุ่มเนี่ยคนไม่รู้เลยอะไรอย่างนี้นะครับดอก็จะสูสีมากขึ้นแฟร์มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีขาเข้าก็จะมีพุ่มกันให้เหมือนเดิมนะก็คือพุ่มจำนวนเท่ากันอ่ะทั้งสองฝั่งจะมีแบบสองพุ่มอ่ะให้ให้เสมอนะเพราะงั้นไม่ว่าจะฝั่งตั้งรับหรือฝั่งบุกไงก็จะมีพุ่มเท่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนกฮูกเนี่ยก็จะกว้างขึ้นมากนะครับจะแอบตีเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะครับก็คือกว้างแบบฉีกขึ้นมาแบบกว้างมากนะครับก็ถ้าเราอยากจะเดินเข้าพุ่มอีกฝั่งนะก็ถือว่าลึกมากๆเลยนะถ้าเกิดจะอยากจะย่องไปพุ่มนั้นเนี่ยก็คือจะไม่สามารถย่องเนียนๆเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเป็นแง่งนิดเดียวไงสามารถแบบย่องเข้าพุ่มอีกฝั่งได้ง่ายๆนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการปรับเลือดหลังป้อมนะครับให้รีเลือดได้มากขึ้นนะเมื่อก่อนเลือดหลังป้อมมันรีเลือดแค่หนึ่งร้อยหกกับ mana สามสิบห้า หกวิอันนี้ปรับใหม่กลายเป็นสองร้อยห้าสิบบวกสามสิบห้า mana แล้วก็ห้าวิแทนเหมือนจะได้ mana น้อยลงนิดนึงแต่ได้เลือดเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเมื่อก่อนได้เลือดมันหกร้อยอันนี้ได้เลือดประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้เลือดประมาณสองเท่าเลยเยอะนะครับอ่ะทุกเลนเลยได้เท่ากันหมดนะครับก็คือได้เลือดเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้การกลับบ้านเนี่ยยากขึ้นนะสามารถเติมเลือดหลังป้อมง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการปรับทำให้ช่วง late game นะครับตายนานขึ้นแล้วก็ช่วงต้นเกมถ้าตายในช่วงสองนาทีแรกนะครับก็จะได้รับ buff วิ่งไวจากบ่อนานขึ้นแล้วก็วิ่งไวขึ้นอีกเพื่อให้กลับมาเติมเลนทันจะได้ไม่โดน snowball ช่วงต้นเกมหนักไปประมาณนี้ต่อมามาดูเรื่อง object ตัวใหม่ในเกมครับคือตัวของปูนะครับเป็นเป็นปูจริงๆปะวะไม่รู้เป็นปูฟ้านะครับปูฟ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรครับเกิดเลนกลางนะครับมันก็จะเป็นตัวที่เดินไปเดินมาเหมือนนกก็แหละไม่ตีเราไม่ทำอะไรเราฆ่าเสร็จเนี่ยได้ตังค์ที่ base ที่สี่สิบห้าหน่วยนะครับเกิดตอนแรกเนี่ยสี่สิบวิแรกนะครับก็คือ wave ชนกันเนี่ยยังไม่เกิดเกิดตอนประมาณสิบวิผ่านไปนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ย cooldown เกิดที่หกสิบวิแล้วก็จะหายไปเนี่ยตอนแปดนาทีนะครับตอนแปดนาทีเอ่อถามว่าน่าฆ่าไหมข้อที่ควรระวังเลยสำหรับปูตัวนี้คือมันมีเลือดแค่ สองพันห้าร้อย คือเลือดไม่เยอะนะครับเลือดแบบ base เลือดไม่เยอะแต่มันมีเกราะหก หกร้อย ครับ เพราะงั้นตัวที่ตีปูง่ายก็จะเป็น mage ครับ เพราะว่ามันไม่มีเกราะกันเวท เกราะกันเวทมันศูนย์ ก็เลยจะทำให้ fix มากว่า patch ต่อไปเนี่ยถ้าใครอยากจะแย่งปูเนี่ยควรจะมีตัวทำ damage เวทมาอยู่เลนกลาง ไม่ว่าจะเป็น support หรือจะเป็นเลนกลางเนี่ยก็ควรจะเป็นเวทนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเป็นกายภาพทั้งคู่เงี้ยพอตีปูก็จะแย่งปูยากหน่อยเพราะมันมีเกราะค่อนข้างเยอะนะหกร้อย ในช่วงต้นเกมเกราะหกร้อยนี่คือแบบตีไม่เข้านะครับเลือดสองพันห้าร้อยถือว่าน้อยมากค่าง่ายนะครับก็ถ้าเกิดลาดได้ดอยมองว่าน่าจะได้มันหกสิบกว่าบาท ถือว่าน่าจะรวยระดับหนึ่งเลยแหละ อันนี้คือมัน basic gold สี่สิบห้า หน่วยคือลาดได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณห้าสิบกว่าหน่วยดอยมองว่าก็ดีที่ลาดได้นี่เหมือน invade ป่าตัวหนึ่งเลยนะครับก็น่าสนใจมากสับปู patch หน้านะครับแล้วก็เขา rework นกใหม่เป็นหิ่งห้อยแทนนะครับไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่แล้วก็มีรถคันใหม่ซึ่งเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเป็นรถแบบ size mini เขาเรียก Ballista แล้วคือช่วง สี่ นาทีถึง แปด นาทีมันจะเป็นรถคันเล็กอ่าพอ แปด นาทีเป็นรถคันใหญ่เหมือนเดิมเป็น cannon เหมือนเดิมครับหมดแล้ว patch นี้จริงๆคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเช็ค stat ตอนตายว่าโดน damage อะไรตาย การปรับปรุงพวก vision ในเกมแบบระบบเล็งเป้ายิง ulti ทั้งแบบเนี่ยก็มีขึ้นว่าอ่าเล็งนี้โดนอะไรเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีขึ้นในจอว่าเราฆ่าได้ก็มีกากบาทใน minimap ประมาณนั้นก็จะมีให้ดูหลายๆอย่างนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกเขาเรียก quality of life ทั้งหลายนะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ดอยว่าเรื่องที่สำคัญสำคัญในดอยน่าจะพูดไปหมดแล้วนะครับก็มีตัวใหม่อย่างทีรินะครับทีริก็ต้องรอติดตามว่าจะเก่งไหมนะครับก็หลักๆไฮไลท์ตัวนี้ก็ดอยเรียกว่าเป็นยอนผสมกับลาวิลแล้วกันนะครับอ่าพูดไปแค่นี้เดี๋ยวค่อยรอดูตอนรีวิวนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเราเป็นการแก้ bug ทั่วๆไป มีการแสดงผลเกราะแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยกันเวทนะครับทรอยเกราะเกิดนะครับอ่าหรือจะเป็นแบบพวกอะไรพวกนี้ไอเทมต่างๆ ก็จะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นว่าแบบใช้งานอะไรอยู่นะครับดาบสายฟ้าอ่ามีการ rework art ของลิงนะครับอ่าเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนับสวยขึ้นอีกแล้วนะครับอ่าปรับใหม่อีกแล้วอ่าประมาณนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับวันนี้สำหรับ patch วันนี้ที่ดอยอ่านให้ฟังนะมาสรุปสั้นๆ ให้ฟังช่วงท้ายแล้วกันนะครับสำหรับ patch นี้นะก็จะมีเรื่องของทาร่า buff นะครับ Thorne nerf หนักมากกระสุนฟ้าสามฟ้าเล่นไม่ได้แล้ว Xeneil โดน nerf หนักครับ ซี ซี เหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับโล่ลดลง passive ต้นเกมลดลงเบาลงนะครับอ่ะประมาณนี้ของป่าต้นเกมดีขึ้นนะครับปรับใหม่มาก็คือ buff ป่าช่วงต้นเกมให้ฟาร์มไวขึ้นนะครับอ่าอะไรพวกนี้ nerf ขวานิดหน่อย buff Soul Reaver นะครับแล้วก็ nerf ของ roam ช่วงต้นเกมนิดหน่อยทำให้เกิดช้าลงนะครับของ roam เนี่ยอยู่นานถึง สิบนาทีนะกว่าจะเลิกแชร์ตังค์เพื่อนนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนพุ่มในเกมเข้ามาอีกจำนวนมากนะครับอ่าประมาณนี้ที่หลักๆของ patch ใหม่นะก็รอเดี๋ยวดอยก็คงอัปเดตข่าวสารคลิปให้อีกทีตอนวันที่ patch มันลงเซิร์ฟไทยนั่นจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับก็ใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมรอดูว่า patch หน้ามีอะไรก็คลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน